โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับผม Sickadew ฮามอยนะครับ วันนี้มาอยู่กับประเทศ Newtings City นะครับ ประเทศนี้เป็นประเทศ mod นะครับ สามารถเห็น mod ได้ทั้งประเทศเลย เป็นประเทศที่เปิดมานานแล้วฐานผู้เล่นก็เยอะครับ อันนี้คือตอนประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณ100กว่าคน ถ้าประมาณแบบ ประมาณดึกๆทุ่มสองทุ่มนี่ก็ประมาณ200กว่าคนแล้ว200 up อะแบบ คนมาเล่นกันเยอะมาก ระบบดีอะไรดีหมดเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ร้องเพลงให้คนแปลกหน้าฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้ จะมีคนชอบไหม
ลอง ทบทวน ก็ย้อนคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง ตอนเธออยู่ข้างกันตรงนี้หากมอง ย้อนไป คงเหลือเพียงความทรงจำที่ดี ที่ในตอนนี้ไม่มี เธอแล้ว ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน ตั้งแต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องราวนั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ จะย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาหากวันใด ที่เราต้องเริ่มลา แค่อยากขอ ถ้าต่อจากนี้ต้องมีน้ำตา อย่าเลยคำว่าด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆต้องเสียใจไป ไม่ว่าวันใดเราก็คงต้องลา ลาลา ลาลา บอกลาด้วยความเข้าใจดี ลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคย สวยงาม ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องราวนั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาหากวันใด ที่เรา ต้องร่ำลา แค่อยากขอ ถ้าต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆอย่าต้องเสียใจไป ถ้าต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมาเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆอย่าต้องเสียใจไป เราก็คงต้องลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคย สวยงาม
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาร้องเพลงให้คนแปลกหน้าฟังสำหรับวันนี้นะครับก็ขอโทษขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับมีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรที่ร้องในคลิป หรือไม่ก็อาจจะเป็นผมร้องเพลงผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมยังเริ่มต้นอัดคลิปอัดเพลงครั้งแรกครับ ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ไม่ค่อยเก่ง ก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปหน้านี่จะไปทำอะไรต่อก็รอดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ